หนังสือแบบเดียวกัน ตัวหนังสือก็เหมือนกันจำนวนหน้าก็เท่ากัน แต่ใช้ผลลัพธ์ออกมาในแต่ละคนนั้นต่างกัน เป็นเพียงเพราะความสม่ำเสมอความใส่ใจนะครับ บางคนไปคอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ด่าเขานะครับ อันเนี้ยมันเป็นการบ่งบอกถึงตัวเองเลยนะ ถ้าใครที่คอมเมนต์ในทางลบในเชิงลบนะครับ ซึ่งเวลาที่เขาทำหนังสือออกมา หรือทำข้อมูลมาแบ่งปันออกมาขาย เราซื้อในหลักแค่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเราตั้งใจที่จะดูทุกขบวนการดูทุกการแบ่งปันตรงนี้นะครับ แล้วเราทำขึ้นมาได้เนี่ย มันมีมูลค่ามากกว่าที่เราเอาเงินไปเสียอย่างอื่นอีกนะครับ เราเสียแค่ไม่กี่ร้อย แล้วเราก็ได้ความรู้ติดตัวขึ้นมาเลย ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราได้ความรู้อะไรบางอย่างมาแล้วคนไหนทำได้มากกว่า คนนี้ทำได้มาก คนนี้ทำได้น้อย จริงๆมันเหตุผลมันมีอยู่แค่นิดเดียวก็คือเรื่องของการใส่ใจและความสม่ำเสมอ เท่านั้นเองครับ แล้วก็สารเรื่องของ connection หน่อยนิดนึงก็จะทำให้เราได้ดีขึ้นมากกว่านี้เลยหนังสือตัวอย่างตัวนี้เนี่ยผมก็อ่าอ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาทำก็ขอบคุณมากเลยที่ทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ ในส่วนหนึ่งเลย ก็ยังพยายามทำต่อไปนะครับ ให้ดีกว่าเดิม แล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆต่อไปครับ